สวัสดีค่ะ แม่ฟ่อน
พ่อสโตนครับ
วันนี้จะมาชวนคุณพ่อคุณแม่ทุกคนทำแป้งโดทำเองทำให้ลูกเล่นทำง่ายมากๆ ใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า
อย่าง
ใช่ คุณพ่อ รอบนี้ให้คุณพ่อคนค่ะ มันให้ได้ไหม <laughs> รู้สึกว่า รู้สึกว่าไม่ใช่
มีอะไรบ้างครับ
มีแป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็เกลือครึ่งถ้วยตวง น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวง น้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ cream of tartar สองช้อนโต๊ะค่ะ
สูตรพวกนี้คือต้องเตรียมพอดีหมดเลยไหมครับถ้าอะไรมากอะไรน้อยจะเกิด
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสปรับได้นิดหน่อย คือไม่ต้องเป๊ะแบบเป๊ะเป๊ะขนาดนั้น
แต่แต่ต้องมีครบห้าอย่างนี้ถึงจะทำได้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลย
ใครอยากทำตามก็เตรียมได้เลยครับ
คือสูตรนี้แม่ฟ่อนอะทำในรายการคิดสนุกแอบแอบ tie-in นะ รายการคิดสนุกที่แม่ฟ่อนเป็นพิธีกร แล้วฟ่อนก็พอทำเสร็จฟ่อนก็เอาไปให้ลูกสตองเล่น แล้วมันเก็บได้นานมากมัน work มากก็เลยคิดว่า เอ้ยน่าเอามาแชร์ให้กับแม่ๆทุกๆคนพ่อๆทุกๆคน เพราะว่ามันเป็นของเล่นที่
ใช่
เหมาะกับเด็ก
แล้วยิ่งอย่างช่วงเนี้ยคือเชื่อเลยว่าหลายคนอ่ะต้องอยู่บ้านกับลูกก็เหมือนเราอะครับอย่างเป็นช่วงที่โควิดออกไปไหนไม่ได้บางทีโรงเรียนยังไม่เปิดเทอมกลายเป็นว่าพ่อแม่ก็ต้องมาทำ homeschool ละต้องเริ่มหากิจกรรมในการทำกับลูกนะครับก็
เรียนออนไลน์เล่นออนไลน์
ปกติแทนที่ต้องไปซื้อของเล่นมาเล่นกับลูกในเวลาแบบหลังเลิกงานแต่ตอนนี้มีเวลาอยู่กับลูกเยอะครับเพราะฉะนั้นเรามาทำกิจกรรมที่เสริมพัฒนาการให้ลูกเนี่ยเองเลยดีกว่าอย่างเงี้ยครับประหยัดด้วย
แล้วงบ ใช่งบไม่ถึงร้อยงบคือแบบประมาณห้าสิบกว่าบาทแต่ทำได้แบบได้แป้งโดเยอะมากๆเลยซึ่งถ้าใครเคยไปซื้อเพลโดอ่ะก็จะรู้ว่าเพลโดมันจะมีราคาสูงอันนี้เนื้อใกล้เคียงกันมากวิธีทำนะคะง่ายมากๆเริ่มแรกคือใส่ของแห้งเข้าด้วยกันของแห้งมีอะไรบ้างก็คือแป้งสาลี
แป้งสาลี่
อเนกประสงค์หนึ่งถ้วยตวง แล้วก็เกลือครึ่งถ้วยตวงเกลือนี้จะทำให้แป้งโดของเราไม่เสียนะคะแล้วก็ cream of tartar
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ไม่มีเกลือทำยังไงมันจะ
ก็ไม่ใช่สูตรนี้ทำไม่ได้
มันจะเสียไหม
ก็อาจจะเสียนะเพราะแป้งมันก็บูดเน่าได้
เสียหมายถึงว่าเสียยังไง
ไม่รู้ไม่เคยเพราะเท่าที่ทำอ่ะทำมาแล้วประมาณสามเดือนอ่ะยังเล่นได้อยู่เลยอ่ะ
อ่า
แต่มันจะมีความแบบเกลือขึ้นเราก็นวดนวดนิดนึงมันก็โอเคอ่ะ
โอเคต่อไปเป็นครีมมะพร้าวท่าตัวนี้ช่วยอะไรครับ
ใส่ cream of tartar ค่ะ ทำให้ทำให้
ทำให้
คุณพ่อ มันจะทำให้แป้งมันเนียนและจับตัวกันค่ะพอใส่เนี่ยคล้ายๆการทำขนมนะคนให้มันเข้ากันก่อน มันจะได้แบบ มันจะได้ทุกอย่างจะได้ทำง่ายขึ้น คนคนคนธรรมดาเลย พอคนเข้ากันแล้วใส่น้ำ อ่า พอใส่น้ำนะคะ ก็คนค่ะ คน เดี๋ยวคุณพ่อเก็บแรงไว้ เดี๋ยวจะให้คุณพ่อทำขั้นตอนที่มันต้องคนยากๆ เนื้อแป้งมันจะเหลวๆนะคะ เหลวๆแบบนี้ถูกแล้ว แล้วก็ใส่น้ำมันตามเลยค่ะ เรียกง่ายๆว่าคือใส่ทุกอย่างรวมกัน แยกใส่ของแห้งก่อน แล้วก็ค่อยใส่ของเปียกค่ะ ใส่น้ำก่อนน้ำมัน เพราะว่าแป้งมันจะได้ละลายใน มันจะได้ผสมกับน้ำให้เรียบร้อยก่อน
และสุดท้ายน้ำมันปึ๊บ
โอเค น้ำมันเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้แป้งแบบเก็บความชุ่มชื้นได้นาน
ไม่ติด
ใช่
คือถ้าเรา
เนื้อที่ได้ก็จะประมาณนี้
ถ้าเราน้ำมันเนี่ยน้ำมันอะไรก็ได้ไหมครับ
น้ำมันพืช
น้ำมันพืชนะครับ
กลิ่นก็จะแบบแป้งแป้ง
ใครเอาน้ำมันเครื่องรถอะไรอย่างนี้มาไม่ได้นะครับเพราะว่าอันเนี้ยต้องคิดไว้ว่าลูกเราเล่นพยายามเลือกวัตถุดิบที่มันปลอดภัยนะครับเอาที่มันปลอดภัยนั่นแหละ
ใช่ใช่ คือหรือใครอยากจะแบบใช้น้ำมันฟ่อนคิดว่าอย่างน้ำมันมะพร้าวหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่นี่ที่เราใช้เราใช้น้ำมันพืชธรรมดา
มันมะพร้าวเนี่ยอาจจะได้อาจจะได้กลิ่นหอมด้วยเป็นโดที่มีกลิ่นหอมก็อาจจะเลือกน้ำมันที่มีกลิ่นหอม
น้ำมันรำข้าว อืม คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ ให้มันเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าใคร อยากให้
โดของเรามีสี
ใส่อะไรคะคุณพ่อ
ใส่สีผสมอาหาร
ใช่ แต่วันนี้จะไม่ทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่าชอบสีขาวแล้ว
อันนี้เป็นโดออร์แกนิก
ใช่ แล้วประเด็นคือพอเราทำสีขาวกับเราทำสีสีเนี่ย เราสามารถมาเล่นผสมสีกับลูกเราได้ด้วยนะ อ่ะ พอขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ เอาเข้าไมโครเวฟที่ความร้อนประมาณ หกร้อย วัตต์ หนึ่งนาที คุณพ่อค่ะเชิญ ได้
นี่นะครับหกร้อยวัตต์นะครับหกร้อยวัตต์นะครับแล้วก็หนึ่งนาทีครับ
หนึ่งนาที
นะครับปึ๊บ
โอ้ย เวลาบิดแบบนี้นะ ให้บิดเกินมาก่อน แล้วค่อยถอยกลับไปที่หนึ่งนาที ลานของพวกทั้งเครื่องเตาอบแล้วเตาไมโครเวฟแบบไขลานนะคะ ให้บิดเกินก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมา จะแม่นยำกว่า อันนี้เป็นแบบเคล็ดลับการเข้าครัว เดี๋ยวพอหนึ่งนาทีผ่านไปมาดูกันว่าแป้งโดจะเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะ ออกมา แป้งมันก็จะข้นขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็เอามาคนเลย คน ตอนนี้ยังคนง่ายอยู่ ต้องคนให้ตัวขอบๆนี้ลงไป
อ่า
ขูดๆขอบๆ แป้งที่ติดขอบๆก็ขูดลงไปคนด้วยกันนะคะ
ใครสด
ถ้าใครอยากได้กลิ่นหอมเนี่ย ก็สามารถใส่น้ำมันหอมระเหยได้ หรืออย่างที่คุณพ่อบอกไปตอนแรกว่าถ้าใช้น้ำมันมะพร้าวก็จะได้กลิ่นมะพร้าวมะพร้าวค่ะ
วิธีดูว่าขั้นตอนนี้เสร็จแล้วดูตรงไหนครับ
ก็คนให้มันเนียนๆ คือ คือพอเนี่ยแป้งมันจะเริ่มจับตัว เอาให้มันเนียนที่สุดค่ะ แล้วก็เอากลับเข้าไปในเตาไมโครเวฟอีก ไฟหกร้อยวัตต์ อีกหนึ่งนาทีค่ะ เราจะต้องเข้าไมโครเวฟแบบประมาณสามรอบ หรือจนกว่าแป้งมันจะแบบเหนียวๆเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเราก็ค่อยเอามานวด
ทำไมเราถึงไม่เข้าไมโครเวฟทีเดียวไปเลยครับ
ถ้าทีเดียวเลยมันจะเกิดการสุกและแข็งแบบเป็นที่ผิว คือจริงๆสูตรนี้ฟ่อนปรับมาจากการใช้หม้อค่ะ จริงๆถ้าอยากให้มันเนียนเลย แล้วก็ทำแบบรอบเดียวจบเนี่ย ก็คือการทำในหม้อ แล้วก็ตั้งบนเตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้า แล้วก็คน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 จนมันได้เนื้อที่รวมกัน แล้วก็เป็นเนื้อเพลโด แต่ขี้เกียจตั้งเตาแก๊ส เรารู้สึกว่าวิธีนี้ง่ายกว่า ก็เลยเอาวิธีนี้มาแชร์ค่ะ เอามานี่ค่ะ แป้งก็จะเริ่มข้นสุกมากขึ้น แล้วเราก็
อันนี้รอบที่สอง
ใช่เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเริ่มจับตัวมากขึ้น เราก็ขูด แต่เนี้ยเห็นไหมคะ มันยังไม่เป็นก้อนแบบ มันยังไม่หลุดออกมา เดี๋ยวมันจะต้องให้มันแบบสุกหลุดออกมากว่านี้ อันนี้คือเหมือนคนให้มันไม่ไม่สุกแค่ผิวๆอะค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะให้พ่อโตนคนแล้วนะคะ โอเค
อ่าแล้วก็รอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายที่ไฟเท่าไหร่คะ
หกร้อยวัตต์
กี่นาทีคะ
หนึ่งนาที
ง่ายมากๆเลยสูตรนี้
คุณพ่อจะลองที่แปดร้อยวัตต์ได้ไหมครับ
อย่าเลยค่ะ อุตส่าห์มีสูตรที่ตายตัวมาให้แล้ว
นี่เป็นสูตรนะครับนี่นะครับบิดแบบที่คุณแม่บอกนะครับบิดเกินนะครับแล้วบิดกลับมา เอาจริงเหมือนกันแหละอยู่ที่ความแม่นของการบิดไง
ไม่ คือบางทีอะถ้าเราบิดตั้งแต่ต้นอะบางทีลานมันค้างอยู่ แล้วมันอาจจะไปแค่แบบครึ่งนึง
มันจะมีอย่างนี้เวลาเราบิดมาถึงจุดนี้ใช่ไหมครับเลขหนึ่งปุ๊บมันจะดีดกลับนิดนึงเป็นปกติของลานตรงนี้เราก็แค่บิดเกินมานิดนึงคือเราจะรู้ แต่มันไม่ต้องเกินขนาดนี้ไงคือมันต้องบิดแบบเพราะว่าลานมันจะดีดกลับนิดนึง
โอเค นี่มันจะได้มาแบบนี้ รอบนี้ให้คุณพ่อคนค่ะ เพราะว่ามันจะคนแล้วแบบหนักขึ้นนั่นแหละ มันติดแบบนี้เลย มันจะหลุดออกมาค่ะ อันนี้ก็คือคนให้รอบจุดประสงค์ของการคนรอบสุดท้ายคือ คนให้แป้งมันเย็นค่ะ แล้วก็เอาที่มันติดติดขอบให้ออกมาให้หมด เอามันไปแปะแปะขอบขอบแล้วให้มันดูดดูดกันมา
นี่คืออะไร
มันนี่ได้ไหม <laughs> รู้สึกว่า รู้สึกว่าไม่ใช่
อ่าลองดูเหมือนโคสลอแล้วอะ
ไม่ มันต้องขูดแป้งออกมาไง แป้งที่ที่ติดติดขอบขอบเนี่ย แล้วมันก็เอาไอ้ไอ้พวกเนี้ยไปซับมันมาให้มันรวมกันเป็นเนื้อเดียวกัน พอมันจะได้แล้วมันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าของใครยังเหลวก็ใส่เตาเพิ่ม หรือเติมแป้งเพิ่มแต่ถ้าใช้สูตรนี้ถ้าเหลื่อมๆนิดหน่อยอ่ะไม่มีปัญหาพอฟ่อนอ่ะทำหลายรอบมาก ก็ได้แป้งออกมา
ร้อนไหม
อุ่นๆค่ะ อุ่นๆแล้วเราก็เนี่ยค่ะ ใช้มือมือของเรารวมให้มันเป็นเนื้อเดียวกันระวังร้อนนะคะเริ่มร้อนแล้ว <laughs> นี่ค่ะก็จะได้แล้ว แป้งโดทำมือไม่ใช่สิแป้งโดทำเอง นวดให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน
อันนี้ปริมาณก็คือได้ประมาณนี้
หนึ่งถ้วยตวงค่ะก็เยอะนะคะเนี่ยก็คือถ้าอยากให้มันเก็บได้นานๆนะคะพอมันเย็นเนี่ยเราก็ห่อแรปไว้เลยแล้วก็เก็บไว้จะแช่ตู้เย็นก็ได้แต่ที่ฟ่อนเก็บอะฟ่อนไม่ได้แช่ตู้เย็นก็เก็บได้นานมากๆเลยนะสามเดือนแล้วก็ยังเล่นได้อยู่แล้วก็
เติมได้เติมเหมือนน้ำมันลงไปให้มันถ้าเกิดว่ามันแห้งเวลาเราเล่นสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มแห้งถ้าเราทิ้งไว้นานๆ
อ่าใช่ใช่ ใช่
ก่อนเราเก็บเราอาจจะเติมน้ำมันเข้าไปแล้วนวดอีกนิดนึงแล้วก็เก็บไว้
ฟ่อนไม่ได้เติมน้ำมันฟ่อนเติมเป็นครีม
อ่ะได้หมดครีมก็ได้นะ
ใช่ ครีมก็จะทำให้หอมด้วยค่ะแล้วก็มันก็จะเหมือนเพิ่มความชื้นให้กับแป้งแล้วก็แบบพอถ้าใครเก็บนานๆอ่ะจะเห็นว่ามันเหมือนมีแบบเกล็ดเกลือขึ้นซึ่งเจ้าเกล็ดเกลือเนี่ยมันก็จะขึ้นขึ้นขึ้นมาแต่พอเรานวดอ่ะเรานวดไปแบบเนี้ยมันก็จะกลับไปรวมกันกับแป้งเหมือนเดิมแป้งมันก็จะมันมันมือนิดหน่อยแต่ก็เราก็จะมั่นใจว่าไม่ได้มีส่วนของอะไรของสารพิษหรืออะไรที่อันตรายเลยค่ะเสร็จแล้วแป้งโดทำเองทำยากไหม
ทำยากไหมทำไม่ยากอย่างเนี้ยเราเริ่มถ่ายมาประมาณกี่นาทีพี่พี่บอลดูในนาฬิกาสิบเจ็ดผมว่าโดยรวมก็มาสิบห้านาทีครับก็ถือว่าใช้เวลาไม่เยอะนะครับสิบห้านาทีนี้แป๊บเดียวเองนะ
จริงๆอ่ะใช้ไม่ถึงสิบนาทีที่เราได้ใช้เยอะเพราะเราพูดเพราะอบจริงๆเนี่ยสามนาทีใช่ไหม
ก็ไม่
ขั้นที่ใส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 ่อุปกรณ์สามนาทีขั้นในแต่ละอันหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกนาทีไม่ถึงสิบนาทีก็ทำเสร็จค่ะอย่าลืมลองเอาไปทำกันดูนะคะแป้งโดทำเองเป็นของเล่นที่ช่วยเพิ่มพัฒนาการแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดเล็กให้กับลูกของเราค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะโตไปด้วยกัน Family